เคครับผมโอเคปึ๊บ ออกมาออกมาจากห้องอ่ะไปดู replay อ่ะมันจะขึ้น นี่เลย training อ่ะเราเขียนวันเวลา ด่านอะไรเซี่ยงไฮ้ แต่ทีนี้ว่าไอ้ไฟล์เนี่ยมันอยู่ตรงไหน แล้วหน้าตาไฟล์มันเป็นยังไงบางคนไม่รู้ฮะหรือ ผมคิดเองหรือเปล่าผมอาจจะไม่รู้ มาบอกแต่บางคนนะมีบางคนที่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงมันอะไรยังไงวะ ดูไม่ได้มันเป็นรูปหน้าหน้าตาแปลกประหลาด
아 군이 승리하 였습 니다.
ก็ไปดูกันมันอยู่ตรงไหน อ่า ครับผมนี่ มันอยู่นี่ฮะ Dragon File ก็คือของเอเนั่นแหละ Dragon File Special Force Data Save ปั๊บอ่ะอันนี้พวกบันทึกคลิปอะไรเงี้ย
아군 이 승리 하였 습니다.
ถ้าตามเป็นเงี้ย บางคนอาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ ขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
아군이 패 배하였습니 다.
เราอยากจะรู้ฮะ แล้วกดอ่า property อ่ะ try file ฮะ อาร์ พี แอล ไฟล์เนี่ยอันนี้แต่กดดูแล้วกดดูไม่ได้ โปรแกรมอะไรทุกอย่างมาเปิดดูก็ดูไม่ได้
아군이 패.
อ่ะ